นางเอกอิสระสวยสตรอง แบกรับหนี้สิน แปด หลัก แทนพ่อผู้ล่วงลับ ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ จบความรัก แปด ปี สำหรับนางเอกคนเก่ง กรีนอัษฎาพร กับอดีตหวานใจอย่างธันวา โดยในรายการกรีนได้เปิดใจว่าห่างกันมานานถึง สาม ปีแล้วกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ทั้งคู่พยายามปรับจูนเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน สาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน แม้ว่าเสียแฟนไปแต่เราก็มีเพื่อนรักมาหนึ่งคน เรารับโทรศัพท์เขาได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร และเมื่อถูกพิธีกรถามเรื่องเข็ดในเรื่องความรักหรือยัง กรีนเผยว่า เรียกว่าเราให้โอกาสตัวเองดีกว่า ไม่เรียกเข็ด คนที่จะเข้ามาใหม่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันเยอะกว่าเดิม กังวลเรื่องไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน เราไม่มีสเปคเลย ในและนอกวงการได้หมด กรีนแพ้คนที่ใส่ใจเรา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ เป็นเหมือนคนในครอบครัวตัวเอง และเมื่อถามถึงเรื่องหนี้สินเหลือใช้อีกกี่บาท กรีนได้เผยว่า เรื่องหนี้สินอยู่ แปด หลัก มันเยอะสำหรับหนู หนูทำอาชีพนักแสดงอาชีพเดียว เคยทำธุรกิจมามันก็เจ๊งๆ อยู่ในจุดที่เราได้เงินมาต้องเอามาใช้จ่ายในส่วนนี้